สวัสดีครับวันนี้ผมผมมาครับ วันนี้ผมจะเดินทางไปที่งานห้วยไร่อีลีน่านะครับ festival ครั้งที่สามเนาะ วันนี้จะเปลี่ยน feel นะครับก็คือ จากขี่ศูนย์เก้ากับเรดเดอร์ไปเนาะวันแรกของงาน วันที่สองผมจะขี่เจ้า Smash ร้อยสิบไปนะครับ แล้วก็ติดกล่องหลังอะไรเรียบร้อยนะครับ เพราะว่าผมจะไปเป็น อ่าคล้ายๆกับวินมอไซค์นะ รับส่งคนนะครับหน้างานนะครับ เราเป็นอ่าเจ้าบ้านเนาะ รอรับส่งคนประมาณนั้น น้ำมันนี้ผมก็เติมเต็มถังเรียบร้อยนะ พร้อมที่จะไปส่งผู้คนแล้วนะครับ ที่จะมาดูงานดนตรีที่บ้านเรา รถนี้ก็เติมน้ำมันเต็มถังเรียบร้อยนะครับ โอเคเราต้องเดินทางไปที่งานก่อนเนาะ ตอนนี้เวลาประมาณเกือบบ่ายสามละ กว่าผมจะได้ออกไปก็ ช้าเลยนะครับเพราะว่าต้อง เคลียร์งานที่บ้านก่อนอ่าแล้วค่อยออกไปได้ Let's go โอ้โหดูปั๊มรถเยอะมากนะครับ ก็น่าจะเตรียมตัวไปงานกันนะครับอันนี้ อันนี้ก็ได้สถานที่ของรุ่นน้องนะครับเป็นรุ่นน้องที่สนิทกัน ก็จะไปจอดรอรับคนที่ตรงอ่าเป็นที่น้องเนาะ ที่ที่น้องอ่าอยู่นะครับ คนกำลังเดินทางไปก็เยอะเลยนะครับ ถ้ามาเร็วกว่านี้มันก็น่าจะแดดเนาะ อันนี้กำลังใกล้จะช่วงเย็นแล้วนะครับ ก็ถือว่ากำลังดีนะอากาศตอนนี้ เวสป้า รุ่นน้องส่งแก๊สไกลมากเลยอะ แป๊บๆก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับเนี่ย อากาศกำลังดีนะครับ ถึงจะเป็นแดดนะ แต่มันเป็นแดดที่ไม่ร้อนเลยนะครับ อุ่นๆเนาะ ติดอะ โอ้โห ติดเหมือนเดิม น่าจะติดเยอะกว่าวันแรกอีกนะ เดี๋ยวจะพาผ่านหน้างานนะครับ โอ้โห คนเยอะกว่าเมื่อวานอีก จะมีคนขึ้นไหมเนาะเนี่ย เพราะวินก็เยอะอยู่แล้วนะ ผมดูอะ เออ ส่วนมากเดินเอาจริงๆครับ เออ ถ้าไม่ไกลมากอะ เหมือนมาขี่รถเล่นมากกว่าแล้วนะ ยังไม่ได้รับสักคนเลย อืม คนแน่นจ้าด มันก็ไม่ได้ไกลมากเนาะถ้าพูดถึงเนาะคนเลยไม่ค่อยแบบ ขึ้นวินกันเออถือว่าออกกำลังกายด้วย ไม่ถึงสองโลมั้งนี่มองไปเนี่ย แต่จังหวะหัวค่ำที่ พ่อแกแนะนำมาก็น่าจะใช่แหละ กลางคืนไม่น่าไหวกันละ ได้ที่กันนะประมาณนั้น
คุณเจนะคะ พี่บอร์ดค่ะ
เนี่ยจอดรอรับก็มีนะครับ โอ้โห ไปแล้วครับปิดคลิปเพียงแค่นี้นะ ขี่หาคนไม่ได้เลยอะ มันก็เป็นที่ที่วินเขาอยู่ประจำอยู่แล้วอะแต่ละจุดเนาะ โอ้โหเสียดาย ถือว่าขี่รถเล่นแล้วกัน